กล้องถ่ายรูป
เพราะว่าพ่อย้อนเวลาได้จากการถ่ายรูป
คือเราอยากทำสอง character อะไรเงี้ยนะคะแล้วอยากกลับไปเนี่ยก็อย่างที่เล่าว่าคือ inspire มันก็คือมาจากแบบเราเห็นรูปถ่ายเราตอนที่9ปีที่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเราแบบเฮ้ยเรายิ้มโคตรน่ารักเลยหมายถึงว่ายิ้มแบบคิคุมากอะแล้วเรามานั่งมองเราเนี่ยแล้วแบบเฮ้ยเราไม่สามารถมีรอยยิ้มแบบนี้ได้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอเราเห็นรูปถ่ายของเราอะแล้วเรารู้สึกว่าคนคนนึงมันแบบมันเหมือนว่าพอมันผ่านเวลาไอ้รูปใบนั้นเราก็เปลี่ยนไปแล้วอะเราก็ไม่ใช่คนคนนั้นอีกแล้วเลยก็เลยเป็นที่มาที่เราเลือกวิธีการถ่ายรูปเพื่อที่จะแบบย้อน กลับเข้าไปในเหตุการณ์ในอดีต
ก็คือมันเริ่มจากการที่เราจะต้องไปเจอรูปรูปหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเหตุการณ์นี้เหตุการณ์อะไรอยากรู้แล้วก็ถ่ายให้เหมือนให้ทุกอย่างเหมือนในรูปเนี้ยครับตอนนี้ใส่เสื้ออย่างนี้ยืนตรงนี้ทำหน้ายังไงเราต้องถ่ายให้เหมือนรูป reference ของเราปุ๊บแล้วมันถึงจะ ย้อนไปในเหตุการณ์นั้นได้จริงๆครับ
เรามีการถ่าย long take แล้วก็มีการรับส่ง character แบบไม่ใช้ CG อะค่ะวิ่งจริงอะ <laughs> เพราะว่าจริงๆมันไม่ได้มั่วมานะคะแต่หมายถึงว่าพอเราเวิร์กช็อปกันไปปุ๊บอะค่ะคือมันเหมือนมันมี scene ที่เราอยากถ่าย long take แล้วเราก็อยากให้ซันนี่เล่นเป็นทั้งสอง character แล้วพอเราเวิร์กช็อปกันไปอะตัวซันนี่เขาก็ input แล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาอยากรับส่งมันแบบจริงๆแบบ real time แบบไม่ cut
เพราะว่าเราชอบอยู่ใน character ไปเรื่อยๆนานๆให้อยู่กับสถานการณ์จริงๆไปอะไรเงี้ยฮะ
เรารู้สึกว่าหนังเมื่อมันถ่ายไปเรื่อยๆอะค่ะเราอยากให้มันพิเศษขึ้นไปเรื่อยๆเราว่าความสนุกคือความยากของมันเนี่ยแหละแต่เราคิดว่าทีมงานเราทุกคนรวมถึงนักแสดงทุกคนเป็นพวกบ้าความยาก
พอถ่ายเงี้ยมันมีคนเยอะๆอยู่ในเรื่องอะฮะมันก็จะแบบว่ามีคิว ที่บางทีปุ๊บเห็นอันนั้นไม่ได้เห็นอันนี้ไม่ได้วนมาไม่ทันกันหรืออะไรมันก็จะหลายๆอย่างแต่สนุกครับมันมากครับ
เป็น long take ที่ค่อนข้างนานนะคะกดดันนะคะแล้วก็มันก็พลาดอะไรไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ค้นพบสิ่งที่มันแบบ magic มากๆซึ่งอันนี้ก็ ต้องไปติดตามใน โรงภาพยนตร์นะคะ สิ่งหนึ่งที่เราตั้งใจไม่บอกตอนจบเลยเนี่ยเพราะเราต้องการให้ตัวเมตตาหรือตัวสติเราอยากให้เขารู้สึกอินกับมันโดยที่เขาไม่ต้องรู้ว่าจุดสุดท้ายมันคืออะไรเราไม่อยากให้เขามาพะวงเลยว่าคำตอบสุดท้ายมันคืออะไรอ่ะเพราะเราเชื่อว่าความรักมันก็เป็นแบบนี้
จะให้บทมาทั้งเรื่องครับโดยที่ขาดแค่หน้าสุดท้ายจะเป็นถมดำ โดยที่เราไม่รู้ชมพู่ก็จะถามต่อทุกวันเป็นไงรู้ยัง ก็จะมาสงสัยกันเองว่าไหนมีใครได้รู้ก่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็จะคิดไม่ออกว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไง จะจบ happy ending หรือว่าจะเสียใจหรือจะอะไรเงี้ยก็จะไม่รู้กันก็ต้องมาลุ้นแล้วว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดตั้งแต่แรกมันจะได้ผลแบบไหน
ในเรื่องนี้จะไม่มีใครรู้ตอนจบ ตัวละครคือบทเนี่ยก็จะมาถึงหน้าที่จะจบเนี่ยก็คือแกจะขีดดำไว้หมดเลยขีดเหมือนเครื่องถ่ายเอกสารมันเสีย <laughs> ก็จะไม่มีใครรู้ว่าจบยังไงวันนั้นที่ถ่ายไม่ใช่ฉากจบหรอกแต่มันแบบมันจะเป็นฉากที่เหมือนกับว่าถ้าถ่ายก็คือจะรู้ว่าทิศทางมันจะเป็นยังไงต่อชมก็คือเหมือนเท่ากับว่าได้รู้คนแรกอะไรอย่างเงี้ยนักแสดงคนอื่นก็ไม่รู้ซึ่งเราก็ไปเจอสิ่งนั้นที่เขาซ่อนเอาไว้ในฉากอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ทำให้เรารู้ว่า อ๋อเรื่องมันเป็นอย่างนี้ต่อความรู้สึกในฉากนั้นมันแบบว่ามันหลายอย่างมากอะมันแบบว่าแบบโอเวอร์เวลมากอะไรเงี้ยก็ต้องไม่ลืมว่าแบบ พ่วงกับมึงแบบบ้าซาดิส
คือถ้าไปดูในโรงภาพยนตร์เนี่ยมันจะมีเวอร์ชั่นที่หาดูในสตรีมมิ่งไม่ได้เป็นเวอร์ชันที่เราตั้งใจทำขึ้นมาแล้วเราอยากให้คนดูเนี่ยร่วมเลือกหรือร่วมตัดสินใจ คำตอบของความรักในแบบของตัวเองแต่ซึ่งจะเป็นอะไรนั้นต้องดูในโรงภาพยนตร์เท่านั้นนะคะ
รอดูที่บ้านเนี่ยมันแบบมันไม่เหมือนดูในโรงอะแก
ก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าตอนจบจะเป็นยังไง
ไม่อยากบอก
คุณจะลองรักหรือลองเลิก
ลองดู29 มิถุนาครับ มิถุนายนนี้
ต่อให้โลกจะหมุน สักเท่าไรเธอยังคงสดใสอ่อนหวานเหมือนเคย